สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วเราฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปดีมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพามาส้มฟาร์มควายงามพี่น้อง
หกสิบเจ็ดเหรียญ
อยู่บ้านท่านตะวันเด้อพ่อใหญ่เนาะ
ครับบ้านทานตะวัน
ท่านตะวันอยู่กับคุณพ่อหยังหึพ่อใหญ่หยังหึ
พ่อวิเชียรเนตรสว่าง
พ่อใหญ่วิเชียร
ครับ
ควายงาม ควายงามตัวน้อยจะมันเป็นผู้น่ะพี่น้อง
จูงมาพี่อยู่
แล้วส้มฟาร์มเขาก่อนพาเพิ่นพี่น้องเพิ่นส้มฟาร์มเขาก่อนเดี๋ยวจังเปิดที่หลัง
ครับครับ
ควายงามตรงพี่น้องเขาเบิ่งก่อน เลี้ยงควายมาโดนและบ่ตา
สามปีนี่ครับ
เลี้ยงมาสามปี
แต่ว่าเลี้ยงชุบนี่มันสองปี
โอ้ซุ่มซุ่มนี่เลี้ยงมาสองแต่ก่อนเขาเลี้ยงหยังแต่ก่อน
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวเป็นจังไดเลี้ยงงัวเป็นกำไรได้กำไรดีบ่
เลี้ยงงัวตัวขาดทุนก็มีตัวได้กำไรก็มี
โอ้ตัวขาดทุนตัวกำไรเลี้ยงงัวจักปีแล้ว
เลี้ยงงัวกับปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับ
อืม โทษด้วยพ่อใหญ่อายุตายไปเลยเดี๋ยวนี้
เจ็ดสิบห้าปีครับ
อ๋อยังเลี้ยงได้อยู่
ครับ
ไผละเกี่ยวหญ้าให้นี่
<laughs>
พ่อใหญ่เนาะ อืมเพิ่นมีควายงามพี่น้องเพิ่นว่าควายบ่แม่นขี้ร้ายเด้เข้าไปได้บ่ตามันหายบ่ควายนี่
บัว
พาพี่น้องเขาส้มซะก่อนได้จังว่าดอกเรื่องราคา
นี่
เบิ่งควายงามเบิ่งซะเบิ่งพี่น้องสายพันธุ์มัน
ไม่ได้มา
ลูกมันนี่โอ้ยพี่น้องหัดไล่ลูกมันดูหัด
มันดึงมาจากมายางมัน
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพาเพิ่นเบิ่งก็ได้
แต่ยังกว่ามันนั่น
อืม
แต่พัดเห็ดเล็บมันนั่นมันนี่
เนาะ
ไม่ล่ะมา
มันมันมันเป็นสายหยังพอ พอ
ไอ้ลูกบึ้มโอ้ยยายดำยายดำบ่แม่นลูกยังลูกบางยังก่อนนี่
ตัวบ่ตัว ตัวแม่มันนี่แม่
เออลูกปัง
โอ้พี่น้องเพิ่นว่าลูกปัง
ลูกปังแปดเลี้ยว
ลูกปังแปดริ้ว อืมมันมันอายุอายุได้จักปีแล้ว
อายุได้หกปีแล้วนี่
หกปี
ครับ
สูงเท่าใด
สูงร้อยห้าสิบ
ป้าพี่น้องสูงร้อยห้าสิบ หกปีเป็นลูกเป็นเป็นลูกตัวแรก
ลูกตัวแรก
ได้ลูกแรกเบิ่งได้พี่น้องเบิ่งเล็บมันพี่น้องเล็บมันนี่ชิดกันเด้
ผสมกับพอท้องเอก
นี่ เล็บชิดชิดกันเลยเล็บพี่น้องเล็บใหญ่แข้งขาใหญ่ เบิ่งมะพร้าวมันพี่น้อง เป็นลูกปังแปดริ้ว
ลูกปัง
อืมมาเฮาเฮามาได้อยู่นำเฮาลูกมันเนาะ
มาได้อยู่น้ำเฮา
อืมเฮาสมเองเลย
สมเอง
สมพอพันธุ์บ่หรือสมหลอด
สมพอพันท้องเอก
โอ้เพิ่นสมท้องเอก อืมออกลูกมาป้าพี่น้องหางมันไหม
สม สมตัวจริงเลย
สมโตมันเลยบ่
ครับ
โอ้ท้องเอกนี่อยู่ไสอัน
อยู่บ้านพังงูน้องหาน
บ้านพางงูหนองหานเนาะ
ครับ
ของเสียสมเกียรติพี่น้อง
เสียสมเกียรติ
ท้องเอกว่าติ
ครับ เดี๋ยวนี้มันตายมันสนกันตาย
สูง โอ้ตายแล้วเพิ่นบ่
ตายแล้วตายได้ประมาณสองเดือน
โอ้แต่ว่า แต่ว่าดีเขาได้ทายาทมันไปเนาะ
สนกันครับบักยกจูเนียร์เพิ่นนั่นแหละ
โอ้ยกจูเนียร์
นั่น
โอ้กระจิ้มบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
บัว
ควายจิ้มน้อยให้ลูกงามเขาเจ้าว่า
ไม่ล่ะมาเอามา
เบิ่งหางมันพี่น้อง
มาย่างเพิ่นเมืองในลูกมา
มันมัน
บ่ได้ขายดอก้
โอ บ่อยากไปบ่ติงดึงบ่ติงนะ
บ่เตียง
อันนี้จึกไว้แล้วมันบ่ติงนี่
แปลงบ่เตียงลาบวังนั่นล่ะ
อืม
ว่าขึ้นรถอยู่นี่
อ้าพี่น้องมึงพุ่นน่ะ เบิ่งบักพร้าวมัน เดี๋ยวเบิ่งส้มแม่มันก่อนพี่น้องงาม
บายเบิ่งก็ได้เด้อบ่เป็นหยังเด้อ้
โอ เบิ่งเอิกมันพี่น้อง โอ้ราคาได้มาตอนนั้นหลายปานใด ล้าน
เก้าแสนห้าครับ
เก้าแสนห้าพี่น้องตั้งแต่แต่หลายปีแล้ว ปีกายนี่บ่
เดือน สิงหาวันที่หนึ่งครับผมมา
อืมตอนนั้นท้องว่างมา
ท้องว่าง
นี่พี่น้องเพิ่นว่าท้องว่างมาตอน
มาได้สิบห้ามื้อก็มาขึ้น
โอ้ มาขึ้นกับสมน้ำโศกเลย
ครับ
พี่น้อง ลูกปัง ปังแปดริ้วพี่น้อง
อยู่ดีๆอ่ะอยู่ดีๆอยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆยืน
โอ้ยพี่น่ะ นี่ลูกมันพี่น้องมาเบิ่งลูกมันบาดนี่ ลูกมันได้จักเดือนก็ลูกมันน่ะ
สองเดือนยี่สิบมื้อ
ลูกได้สองเดือนยี่สิบมื้อมันบ่อยากเข้าหาแม่มันมาพี่น้องเบิ่งลูกมันจะเข้าก่อน
ล้างไหม
ลูกมันนี่ออกมาได้สองมื้อ บอกที่แรกเขาให้แสนเท่าใดก็
ร้อยแสน
แสนนึงออกสองมือ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าลูกตกออกจากท้องได้สองมือ เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าให้แสนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ให้มันขายนี่ราคามันสิอยู่เท่าไหร่ซ้ำนี่
บ่ทันรู้จักครับตัวซ้ำนี่
โอ้บ่จักหูจักเนาะ มันขายขายควายน้อยมันมันบ่ได้เนาะ
มันบ่รู้จักราคาเจ้าของก็บ่ได้เลี้ยงโดน
มันบ่จักราคา อืม
ออกนมพุ่นละ
เนาะ ลูกบักท้องสุก
เราท้องเอก
โอ้ท้องเอกบ่มันท้องสุก ป๊าดหัวมันพี่น้องเบิ่งเบิ่งดูพี่น้องหัวมันแม่ เขาจะได้สองเดือน
น้ำโชคพี่น้องไม้พอดีล่ะ
โอ้ชื่อว่าน้ำโชค
พี่น้องไม้พ่อพวกนี้ลูกถอยถอย
นี่พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นี่
ถอยลูกถอยถอย ถอยปิ้นมาหาอีพ่อหมดแล้ว
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ปุ่นเอาปิ้นไป
งามพี่น้องงาม เนื้อหนังเบิ่งแข้งขามันโหลดพี่น้อง ก้อยหน่อยกำลังดื้อ ได้สองเดือนบ่ติ
สองเดือนยี่สิบมื้อ
ยี่สิบมือเบิ่งโหลดควายสองเดือน หัว หัวโหนก อ่าพี่น้อง เบิ่งแน่แข้งขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่กี้เพิ่นฮ้องได้สองมือออกมาเขาได้เพิ่นให้สองแสนแล้ว
สองมือให้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งค่อยสอง ได้สองมื้อเนี่ยแสนหนึ่ง
ฮะ
สองมือให้แสนหนึ่ง
โอ้สองมือได้แสนหนึ่งอันนี้มันได้สองเดือนมันก็สิหลายแสนอยู่เนาะ นี่พี่น้อง โอ้ ควายคุณพ่อเนาะพ่อ
พ่อวิเชียร
พ่อวิเชียรควายงามอยู่บ้านหยังบ้านเฮา
บ้านทานตะวัน
บ้านท่านตะวัน
ครับ
อำเภอหยัง
ตำบลสว่างอำเภอสว่าง
ตำบลโอ้ขึ้นอำเภอสว่างพี่น้อง
จังหวัดสกลเนาะเนี่ย
อืม ผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เนาะควายงามลูกปังแปดริ้วพี่น้องมีเบอร์โทรติดต่อครับบ่เบอร์เฮา
ครับมาเบิ่งได้ มีครับ
เบอร์หยังเนาะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามห้าแปด
สามห้าแปด
ห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าเจ็ดห้าแปดพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่เคยเห็นควายงาม นี่พี่น้องเบิ่งนี่พุ่นน่ะ ข้อมัน
ผู้ครับบอกเขาเจ้า
อืม ฮู้ก็ฮู้พี่น้อง เฮ็ดพอพันธุ์ได้เลยอนาคตพอพันธุ์นี่พี่น้อง มาเบิ่งมาสนใจแม่มันนี่พี่น้องเท่ากันมาเบิ่งอีกรอบนึงก่อนนี่ แต่ว่าเพิ่นสิมีตัวขายตัวเปิดให้ราคาให้ฟังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าพาพี่น้องส้มเบิ่งก่อน
ยืนดีๆนะยืนดีๆยืนดีๆ
มันเป็นลูกลูกปังแปดริ้ว หกปีว่าที่อายุเพิ่นเพิ่นได้แขวได้ล่ะนี่
หกปี เต็มละแก้ว
โอ้แขวเต็มแล้วเนาะ
แก้วเต็มแล้ว
แขวเต็ม
ยศ
อื
ยศจะเสียงลูกจะเสียงอะไรจะเสียง
ม นี่พี่น้องจับจับไปจังหน่อย
เออตั้งไว้เพิ่นเบิ่งลูกตั้งไว้เพิ่น
เออตั้งไว้โซ่โซ่โซ่ไว้
ตั้งไว้ดีๆ
สูงร้อยห้าสิบ ความสูง หางมันนี่ฟ้อยหางว่ามันหางมาพี่น้องเบิ่งเอาโลด หางมันไหม
แยกมาแยกมา
มา ถ่ายไง คุณหน่อยพี่น้องหางไก่คนสนนองลงไก่ เกือบหอดสนนอง
นี่ก็
ควายยังสดสดอยู่พี่น้อง
นี่ก็ประมาณวันที่สิบนี่ก็ได้เอาไปสมเลยสิบสิบสองนี่ครับมันขึ้นแล้วครับ
นี่บ่ อืมมันมันสมยากบ่นี่
บ่
สมโตเนาะ
สมตัว
เสี่ยวไปสมบักไอ้ดาวสยาม
อันนี้เสียไปบอก
อยู่ไสดาวสยามนี่
พูดแล้วทักฝากบ้านพังงู
ดาวทั้งโง่
ครับ
กูแก้ว
โอ้ดาวสยามเพิ่นจะไปสมดาวสยาม
ทางเขากูแก้วเที่ยวไปใช้ดาวสยามเลยมันขึ้นนี่
อืม แต่ว่ากี่อันราคานั่นอยู่กิโลห้าขีด ฮอดบ่
ครับประมาณนี้ล่ะมาคุยกันเอามาคุยกันเอา
ประมาณโลห้าขีดเนาะ แต่ว่าหันเกินให้ฟังไว้ก่อน ราคามันพี่น้องเพิ่นว่า
เป็นลูก
มาคุยคันผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้พี่น้องเรื่องราคามาคุยกัน อยู่ฟาร์มมันโหลด มันควายงามอีหลีพี่น้องใหญ่สูงร้อยห้าสิบ เบอร์โทรตามเด้อพี่น้องเด้อตามเบอร์นั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมีตัวสิปล่อยอยู่ ตัวนี้หันได้ราคาก็ปล่อยคือกัน
ปล่อยหมดทั้งสามเลยบ่ได้ไว้
ถึงสามเลยพี่น้องบ่ได้ไว้เพิ่นว่า
ว่าจะได้ราคากัน
ซื้อมาขายคักได้เพิ่นว่า
ผู้จะได้ไปเลี้ยงมาเอา
อืม เนาะสำหรับผู้ใดยังหาแม่พันธุ์ใหญ่ๆจังซี่ก็จังมาพี่น้อง
มันเนี่ยมองหันมันเป็น
มองชีก็ชีเป็นมองเด้พี่น้อง
เออ
นี่ชีใกล้มองเก็บโลดเนาะ
มานี่มา
เออ
โอ้หนดากมานี่
คันดาเพิ่นบ่จูอันอันห้าวใหม่เพิ่นบ่หยุด
โอ้เอาก็ว่าเอาดากมาต่ำใส่เฮาเนี่ยก็ขี่รถ
เออ
เอามันก็ฮู้ปานนี้ตัวแม่
เนี่ยนี่ใหญ่ๆนี่ข้างนี่ล่ะ
แต่ว่าอีนี่บ่ได้ฮู้ถึงปานนั้น
บ่
เพิ่นเทปูนไว้ได้หมองมันขี้มันยังยัง
อีนี่เมียนอยู่นี่
โอ้นี่เนาะเทปูนไว้พี่น้องโอ้ยมันหูแม่
มองแกมันน่ะ
หนดากมาฮอดมองชีนี่พี่น้องนี่กองขี้ควายเพิ่นก็อยู่นี่
โอ้ย
เพิ่นก็ตักออกโลดนี่
แต่ว่าให้ไว้สอบละสี่สิบบาทบ่คู่กัน
ตักออกไปโอ้ยมันมีแต่ขี้ล้วนๆตัวนี้แม่
นี่แต่กี่ล้วนๆบ่มีแกงบ่มีหยังปน
เนาะ ก็เมียนก็บ่ได้เมียนยากบ่ได้เอาล้ออยู่ยากเนาะ
บ่แล้วส่วนไปหันโลดหั่น
บ่
มันหนดากมาเลยแม่พี่น้องหนมาใส่ไม้
นี่แหละอีนี่มันมาขี่ฮอตแต่ซ้ำนี่นี่
บ่เออไข่อยู่ยังซ้ำอยู่
นั่นอี
เอาดิ
อีใหญ่น่ะ
อันแม่นั่น
แต่ว่าอีนั่นอยู่เดียวนั่นแหละนี่
แม่แม่นั่นเอาดากมาตำไม้แล้วขี่ลงรถ
ขี่ของรถ
ผู้เมียนก็บ่ได้เมียนยากเนาะ
บ่ได้เมียนยากพวกแท็กซี่ตำรวจ
อืม
อีนี่
หญ้าไปได้ใส่หญ้าบัดนี้
อยู่น้ำมันปลากระท่อมพี่น้องนะอยู่
โอ้แต่ว่าหญ้าเนี่ยเขาเกี่ยวเนาะ
เกี่ยวตัดเอา
เกี่ยวตัดเอาเนาะ มันควายสองตัวลงเนาะ
บ่หลายตัว
มันมือละสอบสองสอบมันก็
มันบ่มีทุนที่ไปซื้อหลาย
นี่พี่น้องหันเลี้ยงควาย <laughs> มันผมไม่ทุนสัตว์ตัวละล้าน ลางคนผัดอยากเลี้ยงหลายซื้อๆหน่อยไหม
นั่นแหละมันบ่ได้
มันเมื่อยเนาะ
มันมีไง
เห็นคนหนึ่งน่ะซื้อมาเป็นสิบโอ้เจ้าไปซื้อหยังหลายแท้ซื้อเขียนเขียนมาไว้รถเป็นหยังว่าซั่น ขายเป็นฝูงก็บ่ได้ท้อขายตัวเดียวเนาะ
ของป้าคืออันใดเพิ่นเลี้ยงหลาย
นั่นแล้วมันเอาว่าเอาบ่ทันมัน
มัน
เมื่อย
มันนั่นก็เพิ่นมีเดินปล่อยแต่ว่า
โอ้มีที
มันบ่ได้ราคา
มันบ่ได้ราคาเอาปริมาณเอาเนาะ
มันหน่อย
แต่ว่าอันนี้เลี้ยงแขนๆนี่พี่น้องเอารถงามมาไว้โลด มันก็สิบ่ได้เมื่อยเกี่ยวหญ้านี่แหล้วเบิ่งเนี่ยลูกมันน่ะแต่สอนลูกมัน ขี่ก็ขี่ก็เฮาก็บ่ได้เมียนยากพี่น้อง หนดากมาใส่หัวแล้วก็ขี่โลด พี่ฟังนี่
อีนั่น
ใกล้ๆนี่แหม
อีนั่นคักกว่านั้นแล้วบ่มีฟิว
อืม